คุณเชื่อเรื่องเนื้อคู่ไหมซึ่งการที่ผู้หญิงคนนี้เชื่อเรื่องเนื้อคู่นั้นทําให้เธอพบเจอกับจุดจบอันสุดสยองและนี่คือเรื่องเล่าจากตํานานจีนมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าหนิ่งทุกคืนในขณะที่เธอนอนนั้นเธอจะฝันถึงชายหนุ่มคนนึงที่มีหน้าตาหล่อมาก ในฝันของเธอนะั้นเธอได้ใช้เวลาอยู่กับชายหนุ่มคนนี้ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือไปเดทเธอก็จะอยู่กับชายคนนี้ตลอดเวลาจนหนิงเองนั้นเชื่อว่าชายหนุ่มคนนี้ต้องเป็นเนื้อคู่ของเธออย่างแน่นอนและในฝันของเธอเธอก็ได้ถามเขาว่าฉันต้องทํายังไงล่ะถึงจะได้เจอกับเธอและชายคนนั้นก็ได้พูดในฝันของเธอว่าพรุ่งนี้เวลาเที่ยงตรงเธอสามารถมาพบกับเขาได้ที่ทางเข้าของสวนสาธารณะ เพราะฉันมีไฟที่ค้างเมื่อเธอเห็นหน้าฉันเธอต้องจำฉันได้อย่างแน่นอนและหนิงก็ได้ตกลงเมื่อหนิงตื่นขึ้นมาตอนเช้าเธอได้รีบไปบ้านเพื่อนของเธอและได้เล่าฝันของเธอให้เพื่อนฟังและหนิงก็ได้ขอให้เพื่อนของเธอไปที่สวนสาธารณะเป็นเพื่อนตอนเวลา11บเอ็ดโมงห้าสิบห้าทั้งสองคนก็ได้มาถึงที่สวนสาธารณะแล้วหนิงและเพื่อนของเธอพยายามสังเกตคนที่เดินผ่านว่าจะมีใครไหมที่มีไฟตรงค้าง ซึ่งในขณะที่ร้อนนั้นอากาศก็ร้อนมากๆหนิงเลยบอกเพื่อนของเธอว่าเดี๋ยวไปซื้อไอติมมาให้ซึ่งในขณะที่หนิงกําลังข้ามถนนไปซื้อไอติมนั้นเธอไม่ได้มองดีๆและก็ถูกรถชน <S <S พเพื่อนของหนิงรีบวิ่งมาที่เหตุการณ์แต่หนิงก็ไม่หายใจแล้วคนขับรถได้ออกมาจากรถและเพื่อนของหนิงก็ได้สังเกตว่ารถที่ขับชนนั้นเป็นรถขนศพและภายในรถก็ได้มีโลงศพที่ทําด้วยกระจกและข้างในนั้นก็มีร่างของชายที่มีไฟตรงคางเพื่อนของหนิงได้ดูนาฬิกาบนข้อมือของเธอและได้สังเกตว่าเวลาคือ เที่ยงตรงเป๊ะ